สนับสนุนโดย ชาลำไย ลดอาการปวดข้อปวดเข่า และชาลิ้นจี่ ลดไขมันในเส้นเลือด สนใจโทร 0863779859
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บขัอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมามันคันปากเต๋าทีพูครับ
บ เมามันคันปาก โอเมกภพครับ
15 นาฬิกาตรง PSI 61 คุณผู้ชมไฮไลท์ช่วงแรกมีอะไรบ้าง
วันนี้ข่าวแซ่บๆทั้งนั้นเลยเริ่มต้นที่สาวโฟกัสยังไม่จบจากดราม่า Ten Fight Ten ซัดคนแช่งถ้าหนูตายขึ้นมาจริงๆหวังว่ามองลงมาแล้วจะไม่เห็นพี่ในนรกนะคะ
อุ้ย โห
แรงมาก
อันนี้ด่าเจ็บมากเลยนะคะเปิดใจหยาดพิรุณนะคะหลังขึ้นโรงพักแจ้งจับอดีตผู้จัดการส่วนตัวโกงเงินไปกว่า5 ล้านบาทค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมสาวลิซ่าทำไมต้องตัดหน้าม้าเป็นทรงหน้าม้าตลอดเลยวันนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนครับ
จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่แต่จริงแน่ๆนะฮะต้องนี่เลยคุณผู้ชมนะฮะใครที่ปวดเมื่อยร่างกายนะฮะอยากจะผ่อนคลายสบายด้วยชาลำไยตราสวนในเวียงนะฮะ
ครับ
มีการพิสูจน์มาเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีผลการวิจัยมาเรียบร้อยแล้วว่าในเม็ดและก็เปลือกของลำไยนี่นะฮะมีสารตัวหนึ่งชื่อว่าโพลีฟีนอลนะฮะช่วยลดอาการอักเสบของกล้ามเนื้อคุณผู้ชมนะฮะ no caffeine no น้ำตาลนะฮะดื่มได้เป็นประจำและก็อย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันนึกถึงชาลำไยนึกถึงชาลำไยตาสวนในเวียงวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้นะครับ 1 กล่องเนี่ยราคา 390 บาทครับ และเรามีชุดกระหน่ำทดลองนะครับ 2 กล่อง 750 บาท ชุด 1 เดือน 3 กล่องราคา 1,000 บาทถ้วน และชุด 2 เดือนครับ จัดไปเลย 5 กล่อง ราคาพิเศษเพียง 1,500 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจโทรได้เลยนะครับ 0863779859 0863779859 นะครับ
เพิ่งคว้าไปหมาดๆเลยนะฮะสำหรับการประกวด Miss USA 2020 นะฮะสร้างประวัติศาสตร์นะเป็นนางงามผิวสีนะฮะจากมิสซิสซิปปีนะคนแรกที่คว้ามงกุฎฮะ
ก็คือนางสาวเอชาแบรนด์นะฮะเป็นหญิงผิวสีคนแรกที่ชนะการประกวดนะครับ Mississippi USA ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวด Miss USA ในปีนี้ไปนะฮะเมื่อวันที่ 9 ที่ผ่านมา แล้วก็เตรียมตัวเป็นตัวแทนของสหรัฐเนี่ยแหละครับไปประกวด Miss Universe ต่อไปนอกจากความสวยแล้วเนี่ยนางงามรายนี้เอาชนะใจกรรมการเยอะเลยด้วยการตอบคำถามเกี่ยวกับการแก้ไขการแบ่งเป็น 2 คู่ด้วยกันด้วยการฟื้นฟูความเชื่อมั่นต่อสถาบันหลักของประเทศไม่ว่าจะเป็นสถาบันสื่อมวลชนและก็รัฐบาลทั้งยังตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายอาวุธปืนด้วยว่าคนในครอบครัวของตนเนี่ยก็ครอบครองปืนเช่นเดียวกันแต่ที่ผู้ที่ครอบครองเนี่ยควรเรียนรู้วิธีการใช้อย่างปลอดภัยก่อนที่จะได้รับอนุญาตนั่นเองนะครับส่วนเรื่องที่มีเรื่องราวเหมือนกันดราม่าว่าพ่อของเธอเนี่ยเคยถูกจองจำติดคุกถึง10 ปี ก็จุดประกายให้เธอเนี่ยสนับสนุนการปฏิรูปความยุติธรรม และก็การปฏิบัติต่อนักโทษเมื่อปี 61 แล้วก็ได้เคยคุยเนี่ยกับโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะฮะประธานาธิบดีคนเก่านะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่ระดับสูงๆอีกหลายคนเลย พูดคุยนะเกี่ยวกับมาตรการในการช่วยเหลืออดีตนักโทษว่าถ้าติดคุกแล้วออกมาเนี่ยให้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนคนปกติให้เท่าเทียมกันนะฮะ
นะฮะก็ไม่เหมือนบ้านเรานะบ้านเราจะมีการฝึกอาชีพนะฮะ
ครับ
มีการฝึกวิชาชีพแล้วก็มีการมีผู้เชี่ยวชาญเข้าไปสอนเวลาออกมาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะฝึกอาชีพและก็สามารถที่จะประกอบอาชีพสุจริตได้แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับตัวนักโทษด้วยว่าเขาจะคิดได้หรือไม่
ครับ ออกมาแล้วดีหรือเปล่าใช่
ถูกต้องบางคนเนี่ยเขาคิดได้เขาคิดว่าไม่อยากจะกลับเข้าไปอีกแล้วนะฮะก็ทำอาชีพที่เขาเรียกว่าได้มีผู้เรียกผู้รู้นี่มาสอนนะฮะหรือบางคนก็บอกว่าอาชีพพวกนี้มันไม่สามารถสร้างรายได้ให้เขาเยอะเขาก็จะกลับไปอยู่วังวนเดิมเช่นการค้ายาเสพติดเหมือนเดิม
อืม ครับ
แล้วก็การเป็นเอเย่นยาด้วยเช่นเดียวกันนะฮะมันก็แล้วแต่นะของพวกนี้มันก็พูดยากคนบางคนเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะได้รับโอกาสและก็พร้อมที่จะออกมาเพื่อทำให้ประเทศชาติสังคมเนี่ยมันสงบขึ้นแต่คนบางคนเนี่ยออกมาแล้วเนี่ยก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมและก็ติดไปซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆ
อืม อืม วนอยู่นะใช่ไหมแม่
เปรียบเสมือนคุกเป็นบ้านหลังที่สอง
บางคนบอกว่าชิลเลยนะ
บางคนเขาชิลแล้วเพราะว่าเขาถือว่าเขาอยู่แล้วเขาเป็นขายใหญ่อยู่ในนั้นแล้วนะฮะ
ชิลแบบ ติดก็คือติดนะ ใช่แม่
อย่างมัสคาร่านี่ถ้าเกิดติดคุกนี่ก็จะลำบากเพื่อนๆในคุก
ทำไมอะคุณแม่
เพราะว่าเป็นที่น่ารังเกียจของบรรดาผู้ชายในคุก
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเมื่อวานไปงาน
แต่เขาสวยนะคุณแม่
เอาตรงไหนมาสวยคะ เอาตาหรือเอาตีนมองกันว่าสวยนะคะ
<laughs> ตาสิคุณแม่ตา
นะคะคือมัสคาร่าเนี่ยไปติดไม่ได้เพราะว่ามันจะทำให้ในคุกปั่นป่วน
ทำไมฮะ มันปวดไปหมดต้องไปก่อวีรกรรม
ใช่ค่ะ ไปก่อวีรกรรมแถม
เออ
ทองนะฮะมันไม่ด
<laughs> อ้าวก็เป็นรายได้ใหม่ไงแม่แจกทอง
ี แถมทองอันนั้นไม่ใช่หมายความว่าเป็นทองคำนะคะ
รอเลย
ขี้ค่ะนะฮะ นะฮะมันจะเลอะเทอะตุ้มเป๊ะไปหมดเลยนะฮะ
<laughs> เอออ่ะเดี๋ยวเขาต้องมาเช็ดมาล้างกันอีก
เจ้าค่ะใช่ค่ะสงสารเพื่อนๆในคุกนะคะมาสคาร่าแล้วมาสคาร่าก็ไม่ได้ติดคดีอะไรมากมายเลย
อืม ค่ะ คดีอะไรคุณแม่
ลักกางเกงในผู้ชายมาดม
เออกางเกงในคนข้างนอกใช่ไหม
ใช่ค่ะมันมาขโมยแล้วดืมแล้วก็ลักไปประมาณ
อ ม
4-5 พันตัว
โอ้โห
เอามาใส่อะไรเงี้ยแล้วก็ดมนะสูดดมแล้วก็กางเกงไหนที่ทิ้งตามถังขยะมาสคาร่าชอบมาก
เอามาใส่ด้วยแล้วก็ดมด้วย ชอบเลย
มันจะมีกลิ่นเก่า
ต้องไปคุยเออ
ถูกต้องค่ะนะคะเมื่อวานไปรับปริญญานะคะก็สารภาพเรียบร้อยแล้ว
เขาไปหาเพื่อน
ไม่ใช่ค่ะไปดูผู้ชายรับปริญญา
เอายอมรับแล้วเหรอเหมือนที่คุณแม่พูดไม่มีผิดเลย
ยอมรับเรียบร้อยแล้ว เหตุการณ์อย่างนี้กูทำมาก่อนนะคะ อุนะอุ๊หฤทัยประกาศรุกฆาตนะคะขู่บุกสภานะคะต้านร่างนะคะอะไรอ่ะ
<laughs> รัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญขายชาติลั่นมีอะไรนี่กันหนีอะไรลั่นอะไร
ขายชาติ หนีกันกระจุยเลย
อ๋อหนีกันกระจุยใครหนีคะอุหนีหรือใครหนีคะ
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าคุณอุ๊เนี่ยก็ออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกันครับเพราะว่ามีรายงานว่าคุณชวนหลีกภัยเนี่ยจะมีการประชุมร่วมรัฐสภาพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญครับซึ่งเป็นการประชุมพิเศษเฉพาะเรื่องของรัฐธรรมนูญเท่านั้นที่จะมีคณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้วโน่นนี่นั่นแล้วก็กฎหมายประชาชนเนี่ยเสนอเข้าไปคือร่างของไอลอจำนวน2วาระซึ่งงานนี้เองเนี่ยขณะที่คุณอุ๊หฤทัยเนี่ยนะครับก็เป็นแกนนำกลุ่มไทยภักดีก็โพสต์เลยคุณแม่เช่นเดิมแล้วครับโพสต์
นะฮะ
Facebook ประกาศเดินรุกฆาตต้านร่างรัฐธรรมนูญขายชาตินะฮะโดยนัดหมายรวมตัวกันหน้ารัฐสภาวันที่ 12 พฤศจิกายนเวลา 10 โมงเช้านั่นเองนี่เลย
ไปมาแล้วนะคะ
นะ
เขาบอกให้อุเปิดคอมเมนต์เปิดเป็นอิสระสาธารณะด้วย เพราะหลังๆอุปิด
เหมือนเปิดสาธารณะแม่แต่ปิดคอมเมนต์ไงปิดแสดงความคิดเห็น
ทำไมอ่ะเราต้อง <laughs> เราเปิดไปประท้วงได้เราต้องเปิดได้สิเปิดให้คนมาแสดงความคิดเห็นกับเราว่าเฮ้ยไอ้นี่มันควรจะคัดค้านหรือไม่ควรคัดค้าน
ก็หลายคน ใช่ก็ <laughs> แล้วแต่เขาปิดคอมเมนต์ไม่ให้คอมเมนต์ไงคุณแม่
แสดงว่ามีทัวร์ไปลงหลายรถ
โอ้โหกี่โพสต์เขาก็โดนทัวร์ลงหมดอ่ะ เขาก็ต้องปิดไหมแม่แต่ว่าโพสต์เนี่ยเป็นสาธารณะ
ต้องเปิด
ต้องเปิดใช่ไหม
เราต้องเปิด
แม่แนะนำสิต้องเปิดนะ
อุต้องเปิดนะฮะถ้าอุไม่ยอมเปิดดิฉันจะบอกให้ท่านแวนโกะไปเข้าฝันบอกให้เปิดนะคะ
อ้าวเขายิ่งสื่อสารกันได้อยู่นะคุณแม่
สื่อสารได้
สื่อสารได้อยู่นะ
นะฮะกับแวนโกะนะคะพี่ดี้นิติพงษ์หอนาคก็ยังอยู่ฝากฝั่งของอุอยู่นะคะบอกได้เลิกงามยามดีเตรียมนะคะฟ้องระนาวคณะทัวร์3 นิ้ว
งานนี้พี่ดี้นิติพงศ์ของเรา
ทัวร์นี่ สั้นเนาะ
สั้นเลยแค่ 3 นิ้ว
3 นิ้วนี่ถือว่าสั้น มาสคาร่านี่โอ้โห
สู้ไหวกี่นิ้วมาสคาร่า
10 นิ้ว
10 นิ้ว
อ่ะก็10 นิ้วทุกคนไม่ต้องมี10 นิ้วไง
ใช่ถ้าใครไม่ครบเนี่ย
3นิ้วมันสั้นไงต้องมี 10 10 แล้วมันยาว
มัน ต้องมีเซฟ ต้องมาคาร่าสู้ได้อ่ะ
10 นิ้วนี่ไม่ใช่ความยาวของมาคาร่าความลึก
คืออะไรฮะ ความลึกโอ้โหขุดกัน10 นิ้วเลยนะฮะเอามาดูนี่ก่อนคุณพี่ดี้เนี่ยนะฮะพี่ดี้เองก็อย่างที่เรารู้ว่าเป็นนักแต่งเพลงชื่อดังเนี่ยโพสต์ข้อความผ่าน
ค่ะ
Facebook ว่าเอาละตอนนี้ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วขอบคุณน้องๆที่ทำแบบแบนเนอร์นี้ขึ้นมาเลือกรูปดีเลยทีเดียวนะฮะนี่รูปนี้นะฮะคราวนี้เนี่ยพี่ดี้ก็บอกว่าจะไปแจ้งความร้องทุกข์เนี่ยนะครับให้ดำเนินคดีเกรียนคีย์บอร์ดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.พหลโยธินครับก็วันนี้แหละฮะสืบเนื่องจากกรณีหนึ่งในบุคคลมีชื่อเสียงที่โดนทัวร์มากที่สุดก็คือพี่ดี้ของเรากี่ครั้งกี่ครั้งก็พอๆกับพี่อุเลยนะก็เลยไปโพสต์ Facebook เนี่ยนะแล้วก็จะไปเดินเรื่องนะฮะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจโจมตีนะฝ่ายตรงข้ามที่เข้ามาโจมตีใน Facebook แต่เมื่อมีการจับจ้วงเหิมเกริมมาตอนแรกว่าจะไม่แบบไม่อะไรแล้ว
ไม่อะไรแล้ว
แต่พอหนักขึ้นหนักขึ้นบอกไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว
พูดถึงเรื่องของสถาบันเบื้องสูงครับพี่ดีบอกไม่ไหวต้องแจ้งความเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเดินทางร้องทุกข์ต่อสช.นะครับไปเรียบร้อยแล้วเกือบ100 รายเลย
เหนื่อยไหมคะ
โอมใช่ไหมฮะ
พี่ดี
อ๋อ เหนื่อยเรื่องไหนคุณแม
นะฮะ เวลาไป่แจ้งความมันเหนื่อยเนาะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องการหลักฐานนะพี่ดี้เนาะเป็นกำลังใจพี่ดี้ค่ะเพราะหนูก็เป็นแฟนเพลงที่พี่ดี้แต่งหลายๆเพลง
เหนื่อย ต้องหาใช่ไหม ครับ หลายเพลงเลย
เป็นเพลงดังหลายๆเพลงนะฮะอย่างเช่นเพลงอยากให้ถึงวันนั้นเลย
อย่าให้ถึงวันนั้นเลย
รู้ไหมว่าใครร้อง
ใครร้องครับ
น้องเธอไม่ทันเหรอ
ไม่ทันคุณแม่
อ๋อคริสติน่าอากีล่า
โอ้ อ๋อคุณนะคุณละ
คุณใช่ไหม
คุณละ
ไมเคิลหว่องเล่นนะรู้สึก MV เพลงนั้นนะฮะ
แต่เพราะอยู่
ก็
ครับ
แต่เพราะอยู่แต่บอกว่าคุณ
<laughs>
ไม่ต้องบอกก็รู้นะว่าเป็นคนปลอม
ว่าเป็นคนปลอมใช่ไหม
ใช่ค่ะนะฮะอย่าให้ถึงวันนั้นเลยแล้วก็อีกหลายเพลงคุณผู้ชมพี่ดี้แต่งเยอะนะฮะแล้วก็แต่งเพลงดังหมดเลยนะฮะก็เป็นกำลังใจพี่ดี้ด้วยเช่นเดียวกันกับการไปแจ้งความจับน้องๆทัวร์3นิ้วนะฮะ
100 กว่าราย
100 กว่ารายถ้าเกิดน้องๆเข้าไปด่าหนักก็เป็นแสนรายพี่ดี้จะต้องไปทุกโรงพักไหม
ต้องครับแต่ไม่รู้เหมือนกันคุณแม่แต่ว่าถ้าสมมติว่าไปแจ้งที่เดียวได้ไหม
ก็ต้องเอามีหลักฐานแล้วก็ต้องสอบปากคำนะฮะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะ
จะเจอครบ
แนะนำให้พี่ดี้ทานชาลำไยตาสวนในเวียงดีกว่านะคุณผู้ชมนะเพราะว่าต้องเดินขึ้นโรงพักบ่อยนะฮะอาจจะปวดเมื่อยร่างกายนะคุณผู้ชมนะเพราะเขาพิสูจน์มาแล้วว่าในเม็ดและก็ในเปลือกลำไยนี่นะฮะมีสารตัวหนึ่งชื่อว่าโพลีฟีนอลนะฮะลดอาการอักเสบของกล้ามเนื้อคุณผู้ชมนะฮะและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเป็นสินค้าไทยมีอย.ถูกต้องตามกฎหมาย no caffeine no น้ำตาลนะฮะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นสุดคุ้มครับ1กล่องราคา390 บาทและมีชุดขนาดทดลอง2กล่องราคา750 บาทชุด1เดือนมี3กล่องราคา 1,000 บาทถ้วนแล้วก็ชุด2เดือนเนี่ยนะครับ5กล่องราคาเพียงแค่ 1,500 บาทเท่านั้นนะฮะสนใจก็โทรเลยครับเบอร์นี้ครับ0863779859 0863779859นะครับ
เดี๋ยวช่วงหน้านะฮะน้องโฟกัสอวยพรนะฮะสำหรับคนที่เข้าไปด่าเธอเหมือนกันแต่
อวยพรเลย
ไปเข้าไปได้แจ้งความนะฮะเขาบอกว่าเขาสาปให้เธอตกนรกเธอก็บอกว่าถ้าเกิดเธอจะตกนรกเธอคงไม่ตกนะฮะรายละเอียดเป็นอย่างไรต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ